สวัสดีครับ BL Channel นะครับ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาคุยเรื่องเพื่อนบ้านสักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆก็ต้องขออภัย ต้องขออนุญาตพี่ๆน้องๆ แล้วก็เอ่อเพื่อนๆพันธมิตร <laughs> YouTube นำกัน หรือจังใดเนี่ยเนาะประชาชนนำกันนะครับเนาะต้องขออนุญาตกล่าวถึงนิดนึงบ่ได้มาโจมตีอิหยังนะครับ เพียงแต่จะอยากจะมาพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อนิดนึงนะเพราะว่ามันเกี่ยวโยงกันกับไทยลาวนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ BL Channel ครับผม ช่วงเดือนก่อนๆหรือว่าปัจจุบันนี้นะฮะก็เงินทางสปปลาวก็อาจจะเฟ้อนิดนึงนะครับ อย่างที่เรารู้กันและติดตามข่าวอยู่เป็นประจำนะครับ ล่าสุดทั้งรัฐบาลสปปลาวก็อาจจะมีมาตรการออกมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ อันนี้เข้าใจได้นะครับ แต่ว่าอาจจะเกี่ยวกับอ่าทางไทยจักหน้อยนะครับ อย่างเช่นว่ารณรงค์หรือว่าบ่ให้ใช้เงินบาทอะไรอย่างซี้เนาะครับเนาะแล้วก็ปิดด่านครับ ปิดด่านระหว่างไทยลาวหลายหม่องหลายจุด เอ มันเป็นจั่งใดครับ มันเกี่ยวกับมาตรการสองอย่างนี่ก็เลยอยากเว้านิดนึงนะครับ จริงๆ ไทยก็เคยประสบเหตุมาแล้วนะครับอ่าเงินค่าอ่อนเนี่ยครับ เงินค่าอ่อนหรือว่าช่วงนั้นเป็นอ่าช่วงต้มยำกุ้งนะครับกว่าจะผ่านพ้นช่วงนั้นได้ก็ถือว่าวิกฤตพอสมควรแล้วก็ต่อเนื่องจากอ่าต้มยำกุ้งก็ยังแน่นอนว่ารัฐบาลต้องไปยืมหนี้ยืมสินมาจาก ไอ เอ็ม เอฟ ก็ต้องใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ต่ออีกนะครับ แล้วก็ภาคประชาชนหรือว่าภาคเอกชนหยังก็ช่างนะครับ ที่สามารถช่วยรัฐบาลได้นะครับ ก็จะช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับบ่ว่าสิเป็นผ้าป่าช่วยชาติหรืออิหยังต่ออิหยังแต่สิ่งหนึ่งที่ไทยรณรงค์คือกินของไทยเที่ยวเมืองไทยอิหยังจั่งซี้นะใช้ของไทยจั่งซี้เนาะครับ แต่ว่าการท่องเที่ยวนะครับ การท่องเที่ยวนี่ไทยต้องรณรงค์แบบใดรณรงค์ให้คนในประเทศเนี่ยเอาบ่เฮ็ดให้นักอ่าท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวแล้วต้องผิดหวังนะครับอ่าต้องบ่เสียมารยาทกับนักท่องเที่ยวว่าง่ายๆแล้วก็นักท่องเที่ยวกลับไปแล้วก็จะได้พูดกันปากต่อปากแล้วก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นคำถามนะครับอ่าทางสปปลาวปิดด่านครับ ปิดด่านนี่ผมอาจจะเข้าใจได้ว่า เออ อาจบ่อยากให้ทางอ่านำมาซื้อสินค้าไทยอิหยังจั่งซี้จริงๆผมว่ามันมีนัยยะมากกว่านั้นนะครับ เพราะปกติอ่าสมมุติว่าเงินบาทไทยนะครับ ถ้าอ่าเราไปทำงานต่างประเทศได้เงินดอลลาร์เข้ามาในประเทศเนี่ยจั่งซี้ก็น่าจะเป็นผลดีถูกบ่ครับ ผลดีต่อประเทศนะครับ เกิดการใช้จ่ายในประเทศ เงินดอลลาร์เข้ามาจั่งซี้นะครับเนาะก็อาจจะเช่นเดียวกันกับอ่าสปปลาวบ่ครับที่ได้ พ่อแม่พี่น้องทั้งลาวมาทำงานที่ไทยแล้วก็นำเงินบาทเข้าไปใช้จ่ายในประเทศจั่งซี้เนาะก็อาจจะน่าจะเป็นผลดีบ่ครับหรือว่านักท่องเที่ยวไทยเข้าไปใช้จ่ายในสปป.ลาวจั่งซี้อาจจะดีบ่ครับหรือจั่งใดเงินบาทเนาะครับเนาะแล้วก็ค้าขายจั่งซี้ครับก็มีการแบบหลายเนาะที่ว่าไม่รับเงินบาทอิหยังจั่งซี้นะครับผมก็โอ้โห จั่งพี่น้องทั้งสปป.ลาวถ้ามาทำงานที่ไทยก็อาจจะมองว่าโอ้ไปเป็นขี้ข้าไทยนู่นนี่นั่นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้ยินมานะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะทาง อ่าพี่น้องบ่แม่นพี่น้องนะครับทั้งอาจจะเป็นผู้นำอ่าขั้นสูงนะครับ อาจจะมีอคติกับไทยอ่าสักนิดนึงก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆเนาะครับปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยก็วัดจากหยังครับ วัดจาก จี ดี พี จี ดี พี คือหยังอีก ยิ่งฟังยิ่งปวดหัวแม่นบ่ครับเอาจริงๆอ่า ถ้าเราเปรียบเทียบกับ จี ดี พี เนี่ยมันสิ อ่าตอบโจทย์เบิ่งแล้วมันสิตอบโจทย์ทุกอย่างทุกด้าน แม้กระทั่งการใช้ชีวิตของเราเนี่ยครับประชาชนทั่วไปเนี่ยครับมันก็เกี่ยวโยงกับ จี ดี พี นี่ครับ เพราะฉะนั้นน่ะ จี ดี พี คือมันย่อมาจากคำว่า Gross Domestic Product นะครับหรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนะครับเนาะ หรือรายได้มวลรวมที่เกิดขึ้นภายในประเทศนะครับ บ่ว่าสิเกิดจากคนในประเทศสร้างขึ้นหรือว่าคนต่างประเทศสร้างขึ้นก็อย่าครับถ้ามัน เป็นรายได้ถือว่าเป็นรายได้ของประเทศหรือเรียกว่า จี ดี พี เนี่ยครับถึงมีตัวย่ออยู่ห้าตัวนะครับรายได้ที่เกิดขึ้นจากประชาชนในประเทศหรือคนต่างประเทศสร้างขึ้นก็ถือว่าเป็นรายได้ของประเทศเพราะฉะนั้นปิดด่านนะครับคำว่าปิดด่านก็บ่เข้าใจปานใดนะครับแทนที่สิ อ่าคนต่างประเทศเข้าไปเที่ยวก็จะเป็น รายได้ที่เกิดจากคนต่างประเทศเข้าไปก็ถือว่าเป็นรายได้ของประเทศนั้นๆนะครับ หรือว่าภาคเอกชนเข้าไปลงทุนอิหยังเนี่ยครับนี่แหละก็ที่อาจจะมีผลกระทบจากของคนไทยก็อาจจะเป็น คนที่เป็นเอกชนที่ไปลงทุนในประเทศลาวเนี่ยนะครับเนาะอาจจะได้ผลกระทบนิดนึงนะครับ อ่าเมื่อกี้พูดถึง จี ดี พี นะครับมีตัวย่ออยู่ห้าตัวนั่นคือ C บวก I บวก G แล้วก็ตัว X กับ M นี่มันมาคู่กันนะครับเพราะฉะนั้นจะมีตัวย่ออยู่สี่ห้าตัวเนี่ยครับ C มาจากคำว่า consumption นะครับคือการภาคบริโภคของประชาชนนะครับ I ก็คือ investment หรือการลงทุนของภาคเอกชนนะครับ G มาจากคำว่า government spending นี่คือคือการใช้จ่ายของภาครัฐบาลนะครับเนาะส่วนอีกสองตัวคือ X ลบ M นี่ครับ X ก็คือ export นะครับคือการส่งออกนะครับแล้วก็เอามาลบกับ อ่า import คือตัว M นี่ครับ ก็คือการนำเข้านะครับเอาการอ่าส่งออกเอามาลบกับการนำเข้าถ้าเฮามันมีผลกำไรแบบใดถ้ามันหลายก็แสดงว่าเศรษฐกิจของเฮาดีแล้วก็ รัฐหมายถึงว่ารัฐบาลแก้ไขถูกจุดอหย่างประมาณนี้นะครับ ตัวแรกครับ C เป็นการบริโภคของประชาชน อันนี้เกี่ยวโยงกับประชาชน แต่ละมื้อเราออกไปตลาดซื้อของมันเป็นจั่งใดราคาสินค้าเป็นจั่งใดเราก็วัดจากของเราได้คือกันนะ เอาละครับคลิปนี้ก็เว้าไปแบบบ่มีสคริปต์นะครับ ถ้าพูดผิดพูดถูกจั่งใดก็ต้องขอโทษนะครับ ก็ไว้กันพบกันคลิปหน้านะครับ BL Channel อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็เอากำลังใจช่วยสปปลาวนะครับ ขอให้เศรษฐกิจฟื้นโตเร็วๆนะครับ จาก BL Channel ครับผม